เมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมาสภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจแห่งประเทศไทย จัดงานมอบรางวัลให้กับนักธุรกิจนักบริหารแล้วก็เจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์สินค้าต่างๆนะคะที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจ ภายใต้มาตรฐานและก็คุณภาพที่ดี อีกทั้งยังเป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะคะในโครงการส่งเสริมการพัฒนาธุรกิจ กับรางวัลความสำเร็จมาตรฐานธุรกิจ Best Product of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งที่ หก ณ หอประชุมไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะคะ โดยมีพลเอกเสริมศักดิ์วิเศษชัยศรี อดีตหัวหน้าฝ่ายเสนาธิการรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม นายกสมาคมธุรกิจอาเซียนให้เกียรติเป็นประธานในพิธีดังกล่าว และหนึ่งในนักธุรกิจนักบริหารนะคะและเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการคัดเลือกแล้วก็พิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในหลากหลายสาขาอาชีพ ให้เข้ารับรางวัล Best Product of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งที่ หก นะคะ คือธุรกิจแฟรนไชส์ร้านขนมชื่อดังนะคะ เพนกวินวาฟเฟิลฮ่องกง โดยบริษัทสยามเวลท์ฟู๊ดจำกัดนั่นเองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มุก ณัฐชานันท์ ธนาวิริยะสกุลนะคะ ค่ะ มุกจะดูแลเกี่ยวกับแฟรนไชส์เพนกวินวาฟเฟิลฮ่องกงนะคะ
สวัสดีค่ะธิดารัตน์ไกรรักษ์นะคะ จะเป็นผู้ช่วยดูแลแฟรนไชส์เพนกวินวาฟเฟิลฮ่องกงค่ะ
วันนี้จะมารับ Best of the Year นะคะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ รางวัลนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่การันตีความสำเร็จของแบรนด์ค่ะ ว่าแบรนด์เราประสบความสำเร็จแล้วแบรนด์ของเราก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ก็จะเป็นแฟรนไชส์เกี่ยวกับ อ่า ขนม ก็จะเป็นขนมเพน อ่า ขนมวาฟเฟิลฮ่องกงนะคะ ก็เป็นขนมที่ อ่า ทานได้ทุกมื้อ ทานได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ก็จะเหมือนแพนเค้กหรือว่าเป็นเหมือนแบบเครปบ้านเรานี่เอง แต่ด้วยความที่ยุคสมัยเปลี่ยนไปอะค่ะ ความเป็น อ่า ความเป็นขนมรูปแบบใหม่ ความสะอาด กระแสของขนมต่างๆที่นำเข้ามาหรือสูตร สูตรต่างๆที่เรานำเข้ามาจาก จากต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอามา adapt แล้วก็เอามาปรับสูตรให้รสชาติถูกปากคนไทยมากขึ้นค่ะ จุดเด่นของตัวขนมวาฟเฟิลของเรานะคะ ก็จะเป็นสูตรแบบกรอบหนึบ ซึ่งด้านในนะคะ เอ๊ย ด้านนอกจะเป็นแบบความกรอบนะคะ แต่ texture ของด้านในของเราอะค่ะ จะเป็นความหนึบ แล้วก็เป็นเหมือน texture ขนมปังค่ะ ให้ความรู้สึกถึงความละมุน แล้วก็เหมือนตัวบราวนี่เนาะ เหมือนขนมที่เราสามารถทานได้ตลอดเวลาเลยอะค่ะ
แฟรนไชส์ของเราเพิ่งเปิดขายจริงๆนะคะหนึ่งเดือนครึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ ยี่สิบหก สาขาแล้วค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ คือไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้ แต่ด้วย สินค้าของเราเป็นสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำกันมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรแป้งหรือทุกอย่างตัวโลโก้รวมไปถึงเครื่องหมายการค้าต่างๆ เราใส่ใจทุกอย่างเราก็เลยรู้สึกว่าความตั้งใจของเรามันทำให้เรานำพามาถึงจุดๆนี้ค่ะ เริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อย ค่ะ เราดูแลทุกอย่างเลยค่ะ ดูแลกันเหมือนครอบครัวนะคะ ก็คือเราไม่มีเก็บค่าธรรมเนียมใดๆเลย คุณลูกค้าที่อยากขายเป็นรายอาชีพหลักหรือรายอาชีพเหมือนหรือว่าเป็นอาชีพเสริมเนี้ยค่ะ ก็สามารถมาซื้อแฟรนไชส์กับเราได้ค่ะ เราดูแลการตลาดให้ด้วยค่ะ ได้ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถ add ไลน์มาที่ at sign นะคะ เอฟ ซี Penguin ค่ะ ทักมาสอบถามข้อมูลหรือทักมาสอบถามสาขาใกล้เคียงเพื่อเข้ามาชิมสินค้าได้เลยนะคะ
และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ เอฟ ซี Penguin ได้เลยนะคะ